เพียงแต่เขาจะเลี้ยงปลานี่ใหญ่บ่ทันเพิ่นเท่านั้นแหละครับเอาไปขายนี่แป๊บเดียวครับ
อืม ครับ
ครับนี่ของผมกับเพิ่นกับเขามาซื้อคู่เช้า ครับผมก็มาย่ามมื้อเช้ามื้อแลงเพิ่นก็เข้ามาเข้ามาปึ๊บบ่าวน้องเอาปลาให้แหน่โลสองโลเพิ่นว่าครับ
<laughs>
เพิ่นก็เข้ามาให้แวะมาเลยขาประจำผมก็มีครับ เขามาคู่มือ
เงินเงินแลนมาหา
แม่นครับ
<laughs> เงินแลนมาหาหอดหน้านะครับ <laughs> สวัสดีครับพี่น้องครับ เกษตรอิสานยุคใหม่มาแล้วครับ เมื่อนี้บ้านนิวสีผ้าพี่น้องมาเยี่ยมชมนะครับ ยูทูบเบอร์อีกท่านหนึ่งนะครับเป็นเฮ็ดเกษตรผสมผสานน่าสนใจมากๆครับพี่น้องครับ พื้นที่ เพียงแค่น้อยนิดครับนี่หนึ่งงานแต่สามารถเฮ็ดผสมผสานสร้างรายได้ แล้วก็สามารถสร้างแหล่งอาหารได้นะครับเด้อของบ่าวขนองบุญมุ่นนะครับ ช่องกบปลาพารวยนะครับขนองบุญมุ่นพิกัดแปลงอยู่บ้านโน่นสังตำบลโน่นสัง อำเภอกันทรารมจังหวัดศรีสะเกษนี่ครับเจ้าของแปลงเพิ่นน้องขนองบุญมูลสวัสดีครับบ่าวน้องครับ
ครับผมสวัสดีครับผม
ครับผม สุดยอดเกษตรพื้นที่น้อย นะครับเนาะ
แม่นครับแม่นครับเฮ็ดพื้นที่
เอาหลายบันไดหมองนี่นี่ครับเอา
อยู่นี่ประมาณงานหนึ่งครับผม
หนึ่งงาน
ครับเพราะว่าเอามาเฮ็ดเกษตรนี่เฮ็ดพื้นที่แค่ หนึ่งงานนี่ก็สามารถทำเงินหมุนเวียนได้ตลอดเดือนครับ
แม่นบ่ครับ
เป็นแม่น
โอ้
เป็นมือก็ได้ครับถ้าปลาเข้าใหญ่นี่ รุ่นนี้กำลังใหญ่นี่ครับ วางแต่เอามือไปจุ่มมาเลยครับ นี่ครับ
โอ้ สามารถสร้างรายได้แบบว่าว่าง่ายแบบมีเงินเดือนได้เลย
แม่นครับ เงินเดือนได้เลย
โอ้โห
ก็คือเขาจะเลี้ยงหมุนเวียนเลยนะครับ
ครับ
รุ่นนี้ก็อยู่ประมาณ ไอ้สองเดือนที่เขาสามเดือนครับนี่ ก็สามารถเขาขายได้แล้ว ถ้ารุ่นนี้ก็คือถ้าจะขายเขาก็ต้อง สูบเบิดน้องเลยนะครับเอามาขัดใส่เพื่อเขาจะเอารุ่นใหญ่เพราะว่าแต่ละใส่นี่เพิ่นจะบ่ทอกัน พวกตัวเพิ่นนี่จะบ่ทอกันจะมีรุ่นน้อยรุ่นใหญ่เขาก็จะมาคัดใส่อยู่ประมาณ จะได้อยู่สามใส่ครับ ก็คือเขาจะเอารุ่นใหญ่นี่ใหญ่สุดเลยเขาก็จะเอาขึ้นมาใส่กระชังไว้นี่ก็คือเพื่อไว้จะไปขายนะครับ รุ่นสองเขาก็คือเลี้ยงต่อกับรุ่นสาม แล้วก็จะขายจากกระชังนี่เบิดเขาก็จะไปขายรุ่นสองครับบัด เบิดรุ่นสองเขาจะไปรุ่นสามเลย
โอ้รุ่นนิ่งรุ่นหนึ่งนี่เลี้ยงประมาณจักเดือนครับ
รุ่นหนึ่งนี่เลี้ยงอยู่ประมาณสามเดือนเขาก็ขายได้เลยครับ
แค่นั้น
แมน
โอ
ถ้าอยาก้ขายไว้สองเดือนก็ได้ครับ แต่ว่าตัวเพิ่นสิใส่แบบ สิใส่บ่สวยปานใดนะครับ
ครับ
ก็คืออยากให้ขายก็คือประมาณสามเดือน
สามเดือนนี่สิโตซ้ำประมาณไหนครับ
สามเดือนนี่ประมาณ อยู่ประมาณสี่ห้าโตโลจังซี่นะครับ
โอ้
แมนถ้าเขาขายรุ่นสองเดือนนี่ก็จะได้อยู่ประมาณสิบโต จะโลนะครับ
ครับสามเดือนนี่พอดีปิ้ง
แมน
ปลาดุกเนาะครับ
ครับครับแต่ว่า เพิ่นเข้ามาแล้วเพิ่นก็บางเทื่อเพิ่นก็บ่ได้เอามาแบบ เอาไปไอ้กินนะครับเพิ่นมาซื้อเฮาแล้วก็เอาไปเลี้ยงต่อ
โอ้แนวนั้นก็มีคือกัน
แม่นครับเพิ่นก็เพราะว่า เมื่อวานเมื่อก่อนนี่ก็ไปขายปลาสวายครับก็ขายปลาสวายขึ้นประมาณสองโลเพิ่นก็เอาไปเลี้ยงต่อ แต่ส่วนมากเพิ่นจะเอาไปเลี้ยงต่อแล้วก็คือเป็นปลาดุกอุยจังซี่นะครับปลาดุกอุยเพิ่นจะเอาไปลงในสาได้เลย
ครับ
ถ้าเป็นปลาดุกรัสเซียนี่ก็คือเพิ่นจะกินหมู่ เฮาต้องเรียก แยกเพิ่นไว้นะครับ
อืม
ก็คือเอาไปร่วมหมู่บ่ได้เอาไปร่วมกันบ่ได้เลย เฮาต้องแยกถ้าร่วมได้อยู่ครับก็คือให้ต้องเป็นปลา ปลาเฮาใหญ่แล้วเฮาจึงเอารุ่นซ้ำนี่รุ่นน้อยนี่ไปลงนะครับ
ครับ
ครับผม
เอาเลี้ยงมาทั้งหมดจักปีเหรอครับนี่
เลี้ยงมาทั้งเบิดนี่อยู่เฮ็ดขึ้นมาอยู่นี่อยู่ประมาณ เพิ่งจะขึ้นมานี่อยู่ประมาณปีได้ครับนี่
โอ้ปีเดียวเอง
แม่นครับ
ครับ
ปีเพราะว่าแต่ก่อนจะไปเฮ็ดอยู่พุ่นตัวนั้นอยู่ประมาณสองปีเลยครับ แต่ว่าเฮ็ดเฮ็ดอีหลีนั่นก็เฮ็ดมาเรื่อยๆนะครับเนาะเฮาก็
อืม
เฮ็ดไว้กับพอได้กินนะครับเลี้ยงใส่แต่ก่อนจะเป็นบ่อผายาง บ่อผายางนี่ก็คือเฮ็ด ที่แรกก็เริ่มต้นก็คือคิดว่าจะเลี้ยงไว้แล้วก็ เอาเพียเป็นเมนูเฮาเนาะครับเนาะเพื่อเฮาจะบ่ได้ซื้ออาหารเวลาเฮา กลับมาเฮาก็บ่ได้เข้าตลาดจังซี่เฮาก็ได้สามารถได้ปลาเฮา พอเฮาเลี้ยงไว้เลยได้แล้วบัดก็คือ เอาไปเอามาก็เลยทั้งได้กิน เลี้ยงน้อยๆครับประมาณห้าร้อยนี่ล่ะ
ครับ
ห้าร้อยได้กินแล้วก็เลยคิดว่าเอ้า มันเหลือจากกินเฮาเอาไปขายได้อยู่เด้นี่ก็เลยลองเอาไปทดลองเบิ่งอะนะครับ
โอ้
ไปทดลองเบิ่งแล้วก็เอาไปขายพอขายได้แล้วไปขายได้แล้วบัด ห้วยขายได้แล้วถุงละยี่สิบ สามสิบก็ได้สองสามร้อยอยู่บาทเพราะว่าเริ่มเฮ็ดหน่อยๆนึงนะครับ มือรุ่นมากก็เอาไปขายเพราะว่าได้แล้วก็เลย ขายได้อีกเบิดบ่อนั่นเบิดเลยครับก็เลยเอ้าถ้าขายได้ดีแบบนี้ก็ได้เงินอยู่ประมาณ ห้าหกร้อยเพราะว่าเราเริ่มเริ่มลองเลี้ยงเบิ่งเนาะครับเนาะ ก็เลย ขุดขุดบ่อเพิ่มอีกครับบาดบ่อผายางนี่ครับเริ่มต้น ก็คือบุดขุดบ่อผายางแต่ก่อนก็ขอเพิ่นว่า ขอจกสาแหน่ก็ว่าเนาะขอแม่เพิ่นก็แม่เพิ่นก็เลยว่าจะเฮ็ดอยู่บ่เพราะว่าเฮาเอามาเฮ็ดนากินซะเพิ่นว่า นาเฮาบ่หลายเพิ่นว่าเนาะครับเนาะเอาไปเอามาเพิ่นก็ เลยเห็นเห็นผมนี่เฮ็ดอยู่ตลอด เพิ่นบ่อันนี้ก็เลยขุดไปอีกครับขุดเป็นแถวไปเลยสามสี่บ่อ บานก็เลยซ้ำขนาดนี้ก็เลย นี่ก็เลยหมุนเวียนนะครับ
อืม
พอเพิ่นเห็นแล้วเห็นเฮาความตั้งใจเนาะครับเนาะ เพิ่นก็เลยให้ขุดสาใหญ่บัด
โอ้พอเห็นว่าเริ่มมีรายได้ก็เลยขยายเลย
แม่นครับ
ครับบานนี้บานนี้มารุ่นนี้จังเฮ็ดเป็นบ่อดิน
ครับเลี้ยงบ่อดินมันครับ
ครับเอารถแมคโครป่ะครับนี่
ครับครับแมคโครจกเลย
เลิกหลายปานใดครับนี่
เมตรหนึ่งครับผมความเลิกนี่แม่นแต่ว่าแต่ละบ่อนี่จะบ่เท่อกันครับ
หนึ่งเมตร ครับ
ครับประมาณบ่อนี่ก็สิกว้างอยู่ประมาณนี้ เพราะว่าผมก็ติดป้ายไว้เพราะว่าสิจำง่ายปลาหมอสินะครับ
ครับ
ความกว้างนี่หกเมตร ความยาวนี่สิบเมตรครับ
อ๋อ
เพราะว่าแต่ละบ่อเพิ่นสิบ่เท่อกันนะ เพราะว่าถ้าอันนี้เฮาก็จะ จำความอันนี้เพิ่นบ่ได้เพราะว่ามันมันหลายบ่อเนาะหาบ่อเลี้ยงกันนี่ จะมีบ่อปลาดุกแต่ก่อนจะเลี้ยง ปลาเข็งอยู่นี่ครับก็เลี้ยงปลาเข็งแล้วเอาขึ้นมาก็ ปลาเข็งเพิ่นก็อยากใหญ่ซ่าประมาณสี่เดือนเฮาก็จะได้ขายเนาะก็เลยเอาเป็นปลาดุกเลย ปลาหมอก็มีครับเนี่ยก็จะเอาใส่กระชังลอยไว้คือกันครับ
ครับ
แต่ว่าถ้าเป็นปลาดุกนี่ก็ แค่ สองเดือนก็ทำเงินหมุนเวียนให้พี่น้องได้แล้วครับ
โอ
นี่ว่าแต่เฮามาจังซี่ก็
้
มาเลยครับว่าแต่ได้ยินเสียงครับเพราะว่าเพิ่นก็
เล่นได้เลย
แม่นแม่น เฮาสามารถอยู่กับเพิ่นได้เลยนี่ครับมึงเลย
<laughs> มีทั้งหมดจักชนิดครับอยู่นี่
อยู่นี่จะมีปลาดุกอุยแล้วก็รัสเซียครับ ก็จะมีปลาปลาเข็ง
ครับ
สวายครับ
บ่อนันสวาย
แมนบ่อนี่จะเป็นปลาสวาย
โอ้
จะมีปลาร่วมทั้งปลาร่วมนี่จะเลี้ยงไว้ ร่วมกันเลยนะครับ ร่วมอยู่หันประมาณสิบเอ็ดสายพันธุ์
ครับ
ร่วมใส่บ่อไว้
ปลาปลาอิหยังขายดีที่สุดครับ
ปลาขายดีที่สุดก็คือเป็นปลาดุกดุกยักษ์ปลาดุกรัสเซียนะครับ
ครับผม
แมนแค่ สองเดือนก็สามารถทำเงินแล้วครับ
อ๋อ
แมน
เลี้ยงง่ายตัวไว้
แมนแมนครับ
โอ้
เลี้ยงแป๊บเดียวได้ขายเลย
แสดงว่าปลาที่เลี้ยงง่ายที่สุดนี่คือปลาดุกรัสเซียพร้อมบ่ครับ
แมนแมนครับเป็นปลาดุกรัสเซีย
อ๋อ
ถ้าเป็นอยากราคาดีนี่แน่นอนกับคือเป็นปลาดุกอุย
ครับ
บิ๊กอุยนะครับ
ตัวนี้จะราคาดีกว่า
แมนแมนแมนเนื้อเพิ่นก็จะต่างกัน
ครับ
ถ้าเนื้อรุ่นนั้นก็จะออกแล้วๆจังหน่อยถ้าเป็นปลาดุกอุยเนี่ยจะเนื้อแข็งเพราะว่าเพิ่นเป็นสายพันธุ์ปลาดุกนานะครับ
ครับ แต่ว่าแต่ละบ่อนี่เฮาแยกชนิดกันไว้แม่นบ่ครับนี่
แมนครับจะแยกตัวนั้นก็จะเป็นเป็นรุ่นๆนะครับ
อ๋อ
ตัวนั้นก็จะเป็นปลาดุกยักษ์เบิดเลย
ครับ เอาถ้าสมมุติบ่อเดียวกันเฮามาเลี้ยงร่วมกันสี่ห้าชนิดได้บ่ครับ
ครับผม ได้ครับ ก็คือเฮาบ่ต้องเอาไอ้รัสเซียลงนะครับถ้ารัสเซียนั่นก็คือพี่น้องเอิ้นแบบนึงก็เป็นปลาดุกยักษ์จังซี่นะครับ ก็คือเฮามาลงน้ำเพิ่นนี่ลงได้อยู่ครับก็คือบ่อปลาสวายผมแต่ก่อนเนี่ยก็จะเลี้ยงแต่บ่อปลาสวาย นี่ครับกระช่างเพิ่นหลุดออกมาแหละเพิ่นลงน้ำกัน ก็สามารถอยู่ร่วมกันได้ครับแต่ว่าต้องเป็นปลาสวายเฮาใหญ่กว่า ครับผมเพิ่นบ่กินกันนะครับเพิ่นแต่ว่าวานอาหารเพิ่นจะอยู่คนละโซน
ครับ
ปลาดุกสิอยู่พี่ปลาสวายสิอยู่พุ่นครับ
โอ้บ่มาไกลกัน
แมน
ครับ เอาบาดนี้อาหารนี่ให้มื้อละจักเทื่อครับ
อาหารนี่ให้เช้าแลงครับ
เช้าแลง
แม่น
บ่บ่เปลืองบ่ครับ
เพราะว่าผมมีอาหารลดต้นทุนนะ
ครับ
ก็คือจะมีอาหารเม็ดให้ยามมื้อเช้ายามมื้อแลงก็จะเป็นอาหารก้อนจังซี่นะครับ
ครับอาหารก้อน
แม่นอาหารก้อนลดต้นทุนเฮ็ดเองครับ
เอาผสมหยังแน่แนะนำพี่น้องนะครับ
ลดต้นทุนนี่ก็คือเราจะมีส่วนผสมกับตามสวนเฮาเนาะเฮาก็จะปลูกไว้จะมีต้นกล้วยครับต้นกล้วยเฮาก็สับสับสับจะเอานอก็ได้เอานออ่อนๆซ้ำ ประมาณศอกจังซี่ก็ได้นะครับเฮาก็เอามาสับเสียนเสียนเสียนให้เพิ่นละเอียดแล้วก็จะมี อาหารปลาดุกผสมไปนำครับประมาณโลนึงเฮาแช่น้ำไปก่อนเพื่อให้เพิ่นเพิ่นจะเปื่อยออกนะครับเนาะเฮาก็จะแช่น้ำไว้ แล้วก็จะมีต้นม่อน ต้นม่อนแล้วก็หั่นประมาณ ซ้ำพี่น้องว่าพอดีแหละครับเฮาก็เอาประมาณต้นม่อนแล้วก็จะมีผักไชยา ถ้าบ่มีไชยาผักบุ้งตามจังซี่ได้ครับ
โอ้
ผักบุ้งนี่ก็สามารถเฮ็ดได้เฮาก็เอามาเป็นส่วนผสมให้เพิ่นได้
ครับ
ก็มีห้ำสิบโลก็จะมีกากน้ำตาล กากน้ำตาลนี่พี่น้องก็ต้องเอาประมาณครึ่งแก้ว แล้วก็ผสมกับ น้ำประมาณสี่ลิตร สี่ลิตรเฮาก็ต้องมา ไอเอากากน้ำตาลนะครับขยี้เพราะว่าเพิ่นจะเป็นตกตะกอนจักหน่อยเนาะเฮาก็เฮ็ดซ่าวซ่าวใส่จนจนแบบเป็นน้ำเลยครับ ก็จะมาเอา คลุกเข้าให้เข้ากันมันครับคลุกเข้าตัวนึงเข้ากันก็คือเฮาเอาน้ำห้วยลงไปเลย น้ำ แล้วลองปั้นเบิ่งครับบานถ้าปั้นว่าท่านใดเอาน้ำใส่อีกแล้วก็ซ่าวซ่าวซ่าวใหม่เอาจนว่าเพิ่นปั้นได้ ปั้นได้แล้วก็ ปลาว่าปั้นได้เฮาเอามาตากแห้งได้เลยครับบาน ก็จะมีหม่องตาก ผมก็เฮ็ดไว้จังซั่นเนาะเพราะว่านี่อาหารก้อนผมเบิด
ครับ
ทุเที่ยก็โยนลงไปในบ่อนี่อยู่ประมาณ ปลาพันตัวนี่ห้าก้อนหรือสี่ก้อนนี่ก็ได้ครับ
โอ้
แม่นก็จะเป็นอาหารลดต้นทุนให้ดีแห้ง
โอ้แต่ละบ่อนี่เขาสิลงพันโตบ่ครับ
แม่นครับ แต่ว่าแต่ก่อนผมลงนี่ปลาดุกนี่อยู่
อืม
ดุกอุยนี่อยู่ประมาณ สองพัน ครับ
ครับ
ก็เลยลงบ่อละพันเพื่อให้เพิ่นได้ใหญ่ไว
โอ้
แต่ว่าถ้าอยากลงนี่ก็ได้ครับ อยู่ประมาณบ่อนี่เฮาก็บรรจุปลาได้อยู่ประมาณ ห้าพัน
อืม
แต่ว่าเฮาจะเลี้ยงอยู่ประมาณ สองพัน พันหนึ่งนี่ปลาเฮา สองสาม เดือนจะได้ใหญ่ไว
นี่บ่อนี่เพิ่นสูบออกนะครับเนาะ
แม่นแม่นครับ
สูบออกจับขาย
ครับผมจับขึ้นขาย
บ้านนี้ก็สิเลี้ยงรุ่นใหม่บ่ครับบัดนี้
แม่นครับก็จะพักไว้จำนี้ก่อนเพราะว่านี่ก็คือน้ำมันซึมลงมานะครับ
ครับ
ก็จะให้ตากคางบ่อเพิ่นไว้ก่อนเฮาก็จะเอาน้ำมาลงใหม่
อืม
ว่าจะบ่อนี่จะเอาเป็นปลานิ่นกับปลาตะเพียนมาลงครับ
ครับ เอาน้ำที่มาเลี้ยงนี่มาได้ใส่ครับแหล่งน้ำ
น้ำที่ นี่ครับจะมีบ่อพักใหญ่บ่อใหญ่อยู่นี่เนาะ
ครับ
จกจกอยู่ประมาณสี่เมตรอยู่ครับ จะมุมแรงเลย
โอ้
แต่ว่าปกติน้ำกับบ่บก ถ้าเฮาสูบออกนี่เฮาก็ต้องเปลี่ยนซ้ำได้ถ่ายน้ำเนาะ
ครับ
คือเฮาจับปลาตอนนั้นล่ะคือคือถ่ายน้ำออกครับ
เวลาสิสิเอาน้ำออกนี่สรุปก็คือสูบออก
แม่นครับ
นะครับเนาะ
ครับดูดน้ำออก
สูบออก เอาบ่อหนึ่งนี่จักเดือนจังสิได้สูบออกเทื่อหนึ่งครับ
บ่อหนึ่งกับประมาณปลาใหญ่ครับประมาณสามเดือนถึงสี่เดือน
ครับ โอ้ประมาณนั้น
แม่นเขาก็สูบออกได้เลย
สามสี่เดือนนี่เขาสูบเลย
ครับเพราะว่าเขาจะได้จับปลาทีนึงก็ได้เบิดกู้ปลานะครับเขาจะเอามาคัดใส่
ครับ
เพราะว่าเขาก็จะเตรียมน้ำเข้าไปใหม่อีก
โอ้
เขาก็จะมาเลี้ยงปลาหมุนเวียนคือเก่าครับ
ครับ พื้นที่หนึ่งงานนะครับ พี่น้องสามารถมีรายได้หมุนเวียนทั้งปีนะครับเด้อก็ ช่วงนี้อาหารแพงเขาก็เฮ็ดลดต้นทุนแล้วเนาะ
แม่นครับลดต้นทุน
ครับรำสิบกิโล
ครับผม
อาหารปลาดุกหนึ่งกิโล
แม่นครับ
แช่น้ำ
ครับแช่น้ำ
ครับผักบุ้งผักไส้ย่าต้นกล้วย
แมน
นะครับใบม่อน
แมนครับนี่ใช้หญ้าปลูกไว้แถวข้างแมนเบิดเลย
ครับ ครับเท่ากับมาสาบให้ละเอียด
<laughs> ครับครับซับละเอียด
โอ้ครับครับ ปั้นเป็นก้อนละตากไว้โดนปั้นไหนครับ
ถ้าแดดแดดดีจังสี่ก็อยู่ประมาณสามมื้อครับ
สามมือ
แม่นถ้าว่าเพราะว่าตอนเห็นเป็นหน้าฝนเนี่ยเราก็ต้องย่านตาฝนนะครับถ้าฝนนี่ก็เก็บอาทิตย์
ครับ
เพราะว่าเราจะได้ตากข้าวเดียวก็คือเราจะเอาเขาห่มไว้นะครับ เพราะว่าเราต้อง มันจะระวังกับฝนหน้านี่ก็คือเฮ็ดอาหารยากแน่ครับ
ครับ
แต่ว่า
ว่าว่าง่ายๆห้ามถือฝน
แม่นถือฝนนี่บ่ได้ครับฝนนี่จะขึ้นล่าทันทีเลย
ครับว่าให้โอ้
ก็
ต้องต้องตากให้เพิ่นแห้งเนาะ
แม่นตากแห้งแล้วเราก็สามารถเก็บไว้ใส่เป็นเดือนได้แต่ของผมนี่ บ่ถึงเดือนประมาณซ้ำสิบกว่ามื้อเบิดแล้วครับ
ครับ
เราก็ต้องเฮ็ดขึ้นใหม่
ปลาหนึ่งพันตัวนี่แค่ให้แค่หาก้อน
แม่นโยนลงไปเรื่อยเดี๋ยวเพิ่นก็ไล่กินได้ออกกำลังกายไปในสาเฮานี่แหละครับ
โอ้
แม่น
นี่คือสูตรลดต้นทุนเพิ่นนะครับเด้อตอนเช้าก็ให้อาหารเม็ดปกติ
ครับผม ครับครับ
แค่นั้นเอง
ครับแต่ว่าทดลองมึงแล้วก็คือให้อาหารปั้นเช้าแลงแต่ว่าเพิ่นก็ จะลดลงมาอีกเดือนหนึง จะใหญ่สากว่ากันจักหน่อยครับแต่ว่าก็ใหญ่คือกัน
อ๋อ ครับ
เพราะว่าผมทดลองมาแล้วใส่ในกระชังลอยนี่ล่ะเอามาทดลองเบิ่งว่า จากอาหารเม็ดเพิ่นกับอาหารปั้นเฮานี่แต่ว่าของเฮาจะ ใหญ่คือกันโตงามคือกันแต่ว่าจะช้ากว่าเพิ่นเดือนหนึ่ง
อืม ครับ
เฮาจะจับขายของเพิ่นนี่ได้อยู่ประมาณ สี่เดือนของเฮาจะได้อยู่สามเดือนจังซี่ครับ
ครับ
ครับครับ
เอาเวลาขายไปขายสายบาทนี่ครับ
ขายตามบ้านครับเพิ่นก็โทรสั่ง
ครับ
โทรสั่งนี่เฮาก็ไปเลยเข้าไปส่งในบ้าน
โอ้ ครับ
แล้วก็จะมีพ่อค้าเพิ่นก็เข้ามา
อืม
เพียงแต่เฮาจะเลี้ยงปลานี่ใหญ่บ่ทันเพิ่นเท่านั้นแหละครับ
โอ้
ครับ
พอเขาหูว่าเขามีมีของมีปลาแล้วเขาก็เขาเจ้าก็สิเขามาเอง
แมน
โอ้มิ
เพราะว่ามันบ่ไกลบ้านนะครับนี่เพิ่นก็ เบิ่งในพวก เฟซจังซี่เฮาลงไปว่ามีปลาขายแล้วเดี๋ยวเพิ่นก็โทรสั่งก็เอาไปส่งผมก็เอาหอยรถก็ขี่เข้าไปส่งเพิ่นในบ้านเลย
ครับ ต้องอันกังวลบ่เรื่องการตลาดการขายนี่ครับ
บ่บ่ครับถึงขายบ่ได้เฮาก็เป็นเมนูเฮา ครับผมก็ได้กินอยู่ในครัวเรือนเฮานี่แหละครับแล้วก็ได้แบ่งปันให้พี่น้องเฮา
ครับ
ญาติพี่น้องเฮาใกล้ชิดกินครับผม
โอ้สุดยอด
แต่ว่าผมว่าเลี้ยงแล้วนี่บ่ต้องห่วงเลยว่าสิไปขายไส
ครับ
เลี้ยงให้มันใหญ่ก่อนครับผมใหญ่แล้วเราจะได้กินได้กินแล้วลองกินเบิงปลาเฮาแซ่บแล้วเอาเลยพี่น้องแบ่งปันให้พี่น้องเฮาบานเอาไปขายนี่แป๊บเดียวครับ
อืม ครับ
ครับนี่ของผมกับเพิ่นกับเขามาซื้อคู่เช้า ครับผมกับมาย่ามมาเช้ามาแรงเพิ่นกับเขามาเขามาปึ๊บบ่าวน้องเอาปลาให้แน่โลสองโลเพิ่นว่าครับ
<laughs>
เพิ่นกับเขามาให้แวะมาเลยขาประจำผมก็มีครับ
เงินเงินแลนมาหา
เขามาคู่มือ แม่นครับ
<laughs> เงินแลนมาหาหอดหน้าเด้อครับพี่น้องเด้อเอาเดี๋ยวสุดท้ายอยากให้บ่าวน้องฝากหยังถึงพี่น้องนะครับที่ผู้ใดที่อยาก ขึ้นมาบ้านหรือว่ามีพื้นที่หน่อยอยากเฮ็ดประมาณนี้นะครับให้คำแนะนำเพิ่นจักหน่อยนะ
ครับผมนี่ครับพื้นที่บ่หลายคือบ่าวน้องเนาะแต่ก่อนบ่าวน้องก็ไปสู่งานอยู่กรุงเทพเพื่อกันครับก็คือแต่ก่อนก็คิดว่าเอ้าเฮามีพื้นที่อยู่ ก็เฮ็ดงานอยู่กรุงเทพก็ดีคือกันครับแต่ว่าบ่าวน้องว่ามาอยู่บ้านแล้วก็มาอยู่นำพ่อนำแม่อยู่นำครอบครัวเฮาเนาะ เฮาก็มีลูกอยู่บ้านจังซี่บ่าวน้องก็เลยตั้งหลักตั้งฐานเฮ็ดนี่แหละครับเริ่มเล็กๆน้อยๆนี่แหละจากเงินสิบเงินยี่สิบเฮากลายเป็นเงินร้อยเงินพันครับ แล้วก็มาอยู่นำหัวนำสวนนี่บ่าวน้องว่ามาอยู่จังซี่ พี่น้องถ้าอยากเฮ็ดล่ะก็คืออยากคิดจะเฮ็ดนี่ก็คือ ยังอยากไปกรุงเทพอยู่เฮาก็คอย ได้เงินมาเฮาก็เอามาลงทุนเทื่อเล็กๆน้อยๆไว้ให้พ่อแม่เฮาเบิ่งเวลาเฮา อยากกลับมาอยู่บ้านเฮาก็จะได้จากตรงนี้เฮามาต่อยอดเอานะครับ เฮาก็จะต่อยอดจากพ่อจากแม่เฮาเพิ่นเบิ่งไว้ให้นะครับเนาะคือปีใหม่สิเฮาก็มาเบิ่งสวนเฮา เวลานั้นเฮาก็ เฮาจะมาอยู่จริงๆแล้วบัดเฮาก็จะมาต่อยอดเอาครับผม
อืม
แม่นครับ
ครับ เอาลงทุนหลายปานใดครับนี่เอาสาสาหาหน่วยนี่จกหมดจักบาทครับ
บ้าน สาหาหน่วยแลกเปลี่ยนกันได้ครับ
ครับ
แม่นเพิ่นกะมาเอาดินไปเฮาจะได้สาครับ แลกเปลี่ยน
โอ้ บ่ได้เสียเงินจักบาท
แม่นครับ
โอ
บ่ได้เสีย้เงินเพราะบาท
แสดงว่าก็สิได้เสียเงินเฉพาะอันซื้อพวกอันพะแยง
แม่นครับแพแยงนี่ซื้อ <laughs> ครับครับ
ลูก ลูกปลา ครับลูกปลากับตัวละแปดสิบตังค์ตัวละบาท
แม่น
แล้วแต่นะครับเนาะ
ครับครับแล้วแต่แต่ละหม่อง
โอ้ก็สิประมาณนั้น
ครับ
เลี้ยงรุ่นละพันโตก็สิประมาณพันบาท
แม่น
ครับกับซื้ออันอาหารปลา
ครับ
โอ้เอากับพี่น้องก็ทยอยเฮ็ดไปเรื่อยๆได้เงินแล้วก็จังต่อยอดไปอีกก็ได้เนาะครับเนาะ
แม่นครับเฮาก็ต่อยอดเอาค่อย
ครับ
จากหน่อยๆไปก็จะหลายเองตะกี้ผมก็บ่คิดว่า
ครับ
จะมาหลายปานนี้นะครับเฮาก็เริ่มน้อยๆนึงนะครับก็เฮ็ดไปขายได้เทื่อละห้าหกร้อยก็กลายเป็นพัน สองพันก็จะขึ้นเป็นหมื่นจังซี่นะครับ
อืม
ถึงเฮาบ่ได้กำไรหลายแต่ว่าบ่าวน้องว่าก็ได้ครับผม
ครับมีมีรายได้มีเงินเดือนคือกัน
ครับผม แม่นครับ <laughs>
<laughs> สามารถเฮ็ดให้เจ้าของมีเงินเดือนได้นะครับเดี๋ยวเอาใครอยากเยี่ยมชมนะครับก็สามารถมาได้เอาขอช่องทางการติดต่อนะครับ
ครับผม ครับผมก็มีเฟซทะน้องครับผม
ครับ
ก็เข้าไปเบิ่งใน YouTube ก็ได้ครับเข้าใน YouTube และก็เพจกะกบปลาพารวย
ครับผม YouTube ก็ชื่อกบปลาพารวยนะครับเนาะ
แม่นครับ YouTube กบปลาพารวย
ครับเอาฝากพี่น้องไปกดติดตามเป็นกำลังใจให้เพื่อนได้นะครับพี่น้องครับแล้วก็ขอเบอร์โทรนะครับ
ครับผมโทรมาทางนั้นได้เลยครับ
ครับ
เฟซก็ได้ <laughs> ครับผม
ครับ อ่าโอเควันนี้ก็ขอบคุณครับบ่าวน้องครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณบ่าวน้องขนองบุญมูลนะครับพี่น้องที่ให้เยี่ยมชมฟาร์มแล้วก็ให้ เป็นแห้งบันดาลใจนะครับได้ให้ความรู้กับพี่น้องครับขอบคุณพี่น้องนะครับที่ติดตามรับชมรายการคลิปหน้าพอกันไหมครับพี่น้องครับขอบคุณครับสวัสดีครับ